โอ้
สร้างออกลูกมันก็
อ่า
แม่นดีๆเนาะ
อ่า
ตัวเดียวกันอยู่ดิ สร้างออกลูกอ่ะ
อ่า สร้างออกลูก แต่บัตรสุดท้ายก็เลยมาเบิ่งกระดาษที่น้องเพิ่นยัดใส่อันเขียนมากำเอานะ
เออ
กำมาแล้วก็เล่น ก่อนจะไปกับ พี่เบิ้งนั่นล่ะ
อ่า
อ๋อ
เห็นเลข 94
94
94ตัวเดียว
เป็นตัวหนังสือ94
อ่า โอ้94หางเดียวพี่น้อง
สร้างออกลูกอยู่เด้พ่อคำ ลูกน้อยมันตกปุ๊กมา ยืนของย่องเลย
แม่น ตกออกมาก็
อื
ผมก็ไป
ม
คล้ายๆกับ งัวควายเขาออกลูกเขาเอาผ้าเอาหยังไปเช็ดเอาหยังไปเพราะว่า
โอ้
สร้างนี่มัน ต้องใช้ เจ้าของปฏิบัติ
เออ
เพราะว่าสร้างนี่มันบ่มีความมันสามารถที่ทำความสะอาดให้ลูกได้
เออเออเฮาเป็นผู้เจ้าของนี่ต้องเซ็ตทัว
แม่น
อืม
เสร็จแล้วเพราะมันโดนแล้ว ลูกคองย่องขึ้นดีดก็ย่องก็แรง
อ๋อ
มันก็เลยเอิ้นไปไปไป
อืม
พ่อพาไป บ้านเก่า ไปเบิ่งเงิน ย่าว่าซั่น
อืม
สร้างก็คือยังปรากฏว่า เอาลูก จักขึ้นอีท่าไหนบุ
เออเอาคนเสียหลังเจ้าของ
ยืนแข้งยั่งอยู่ทั้งหลัง
โอ้ เป็นไปได้บอกเก้าหนึ่งนี่ สร้างหน่อย ฮะพอคำวางไหน
ผมก็บันย้าย
อ่า
บ่ได้
อ่า
โอ้
ผมก็สิเอาแต่แค่เห็น
แล้วแต่ที่ เอาแค่แต่แค่เห็น
โอ้เอาแต่แค่เห็น
ครับ
เอาพิจารณาเอาได้พี่น้อง
ครับผม
เอา ให้เพิ่นท่าน
เออเก้าหนึ่งไว้เนาะ
กันซะ
กันไว้สักตัวหนึ่งเพราะว่าสร้างน้อยสร้างออกลูกเด้
มันตกลงเนาะ
เออมันตกลงพอดีเด้ อืม
แต่ว่าตัวที่พ่อเพิ่นเห็น
เออ
อยู่ในกระดาษก็คือ94ตัวเดียวได้อพี่น้องเด้อ
เออ อืม
เนาะ เลขน้อยๆเพิ่นว่า อืม
ตัวนี้แหละคือเต็มเต็มเลย
อ่า
ครับ นี่แหละคือในความฝัน
อ่า
เออ
ผู้เสียก็จะลบหลู่
อืมแมน
อ่าอ่า
ก็เสียก็ตั้ง
จัดไป
พระ ถ้าพระเพิ่นก็
ครับผม
อ่า
ห่มผ้าเหลือง
เออ
อ่า
บวชมาเลย
เพราะว่า
10 พรรษา20พรรษา
เออ เพราะว่า
เพิ่นก็บอกถือแง่บ่ถือแง่ไป
เออ
อ่า
กันนะ
สร้างน้อยนี่ มันก็เป็นเก้าหนึ่งได้เนาะ เพราะว่าสร้างออกลูกความเด้
อ่า
ผมมีสร้างน้อยนำครับอยู่ที่ผม
อืม
ช้างน้อยนะครับออกลูกมาครับอยู่ที่ผมมีโอกาสเป็น
เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะครับเฮงๆปังๆครับ